วันที่4นี้สนามกีฬาชนโคบ้านเขาแก้วนะครับนะโกเอกเป็นเจทุดกับระว่างโดดอามตานูเป็ดหรือว่าไอ้ปัดลุงครับไอ้ปัดลุงบาเป็ดกุ้ยมือกบเกลืองนะครับนะจนกำนาวัวครับหลักก้มหลักตืบไปเบิ้นก้าวปังนะครับนะจนล็อกคอจนแย่ครับประเป็ดตุบไปเบิ้นตีนักนัดนะครับนะกวัดเหลียวมัดโตป่าวัวป่าตัวดีไม่ละเล่าครับปอดง่ายเก่งแรงครับจนเลี่ยมดีเป็นมวยครับสำหรับตัวนี้ส่วนเรามาพบกับกูจนกันบ้างนะครับโดดตองลายกิมเป็ดหรือว่าปูน้อยครับปูน้อยก็ประเภทคุยมือกบเกลืองเหมือนกันนะครับเดินอัดกอดมัดตึงเนื้อตึงตัวเดินหลักก้มหลักตืบนะครับนะก้าวปางจนอัดตุบไปเบิ้นนะครับนะจนเก่งแรงครับป่าวัวป่าตัวดีครับจนกำหน้าล็อกคอตื้อเขานะครับนะหลักมวลมาที่หนักๆครับตัวนี้ครับกูนี่ประเภทเก่งแรงอยู่แต่ว่าไก่เลี่ยมดีและเก่งแรงกว่ากันนะครับนะอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ทางช่องควายข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ตัวจะก้องมาทางช่องควายด้วยใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นอย่างไรลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากดูจนปัดกว่าไปหน้าผู้ควาย